รีวิว Fujifilm X T สองร้อย กล้อง smart mirrorless V ถ่ายภาพก็สวยถ่ายวิดีโอก็ปังสุดๆ X T สองร้อย Smart Mirrorless V รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องของวิดีโอ แล้วก็เป็นรุ่นที่นี่ค่ะมี Viewfinder แบบนี้นะคะ X T สองร้อย ค่ะ พัฒนามาจาก X T หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ในเรื่องของดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเรียบเก๋ตามสไตล์ Fujifilm เลยค่ะ หน้าจอนะคะก็มาพร้อมขนาด สามจุดห้า นิ้วแบบนี้เลยค่ะ มากับพอร์ต Type C เย่แบบว่าพัฒนาสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ รูเสียบไมค์ค่ะ มาพร้อมกับขนาด สามจุดห้า มม แล้วด้วย ก่อนหน้านี้เขาจะมีรูที่เล็กกว่านี้ก็ต้องหาตัวแปลงมาแปลงทำให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ หมดข้อกังขาในเรื่องของการเสียบไมค์อะไรต่างๆนะคะ รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี นะคะ ขนาด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ ได้ถึง แปด ภาพต่อวินาทีเลย ซึ่งรุ่นเดิมอย่าง X T หนึ่งร้อย ได้แค่ หก ภาพต่อวินาทีเท่านั้นค่ะ โอ้โห แค่เกริ่นสเปคแบบคร่าวๆมาก็น่าสนใจมากแล้ว งั้นเราไปชม ห้า จุดเด่นของ X T สองร้อย รุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ จุดเด่นแรกค่ะก็คือสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบ สามสิบ frame rate ได้แล้วด้วยนะคะ จากรุ่นเดิมนะคะ X T หนึ่งร้อย ถ่ายได้แค่ สิบห้า frame rate เท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ค่ะพัฒนาเป็น สามสิบ frame rate นะคะ ก็ทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยดียิ่งขึ้น รุ่นนี้ค่ะถ่าย โฟร์ เค ได้นะคะ ห้าสิบห้า นาทีต่อแบตหนึ่งก้อนเลยค่ะ ถือว่านานพอสมควรเหมือนกันนะ ถูกใจสาวๆสาย vlog YouTuber แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สะพานเหล็กนะคะ วันนี้ก็มา test กล้อง Fujifilm X T สองร้อย นะคะ ให้ดูแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะสีก็จะฟุ้งฟิ้งแบบนี้สีแบบอืมแล้วก็นี่ค่ะอันนี้ก็เสียบไมค์เพิ่มนะคะ ประมาณนี้เลย สอง ค่ะ เด่นเรื่องวิดีโอแบบนี้ก็ต้องเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆมาให้ใช่ไหมล่ะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์ Digital Gimbal นั่นเองค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยควบคุมการสั่นสะเทือนของภาพนั่นเองค่ะ เวลาเราถ่ายวิดีโอแล้วก็ทำให้วิดีโอ smooth ขึ้นแล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ สาม ค่ะ วิดีโอแบบ slow motion ก็อัปเกรดมาให้นะคะ วิดีโอ slow motion นี้นะคะ ก็จากเดิมมีแค่สี่เท่า แต่ว่าอันนี้อัปเกรดมาให้เป็น ห้า เท่านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี นั่นเองค่ะสำหรับสาวๆที่แบบเออชอบสะบัดผมอะไรอย่างนี้เดิน slow อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ค่ะ สี่ ค่ะ มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่นะคะ ก็คือ เอช ดี อาร์ Movie Mode นั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะช่วยปรับแสงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายย้อนแสงหรือว่าการถ่ายในที่มืด แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าจะใช้ เอช ดี อาร์ Movie Mode พร้อมกับ Digital Gimbal จะใช้พร้อมกันไม่ได้นะคะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้ก็แอบมีแบบข้อกังขานิดนึงนะคะ ก็ไม่มีผลนะคะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งแค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วค่ะ ห้าค่ะ สามารถใช้งานง่ายเหมือนใช้สมาร์ทโฟนเลยนะคะ ใช้งานง่ายเหมือนสมาร์ทโฟน เพราะว่านี่ค่ะ จิ้มหน้าจอเลือกเมนูได้เลยแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับโทนสี ปรับฟิลเตอร์สีให้ออกฟิล์มๆต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการปรับหน้าชัดหลังเบลอก็ทำได้เหมือนกันง่ายมาก สามารถปรับหน้าเนียนได้ถึง ห้า ระดับเลยค่ะครบตอบโจทย์มากสำหรับรุ่นนี้ค่ะ สรุปนะคะ Fujifilm X T สองร้อย รุ่นนี้ค่ะ ก็มีจุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิดีโอหรือว่าฟังก์ชันต่างๆ การปรับเปลี่ยนรูปแบบปุ่มเอยอะไรเอยนะคะ เป็นกล้องรุ่นหนึ่งที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการถ่ายภาพ screen tone ฟูจิก็ชนะเลิศไปเลยอยู่แล้วนะคะ ถ้าสนใจค่ะ สั่งซื้อได้ที่ AVcentershop ทุกช่องทางเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เจ ดี Central นะคะ แล้วก็ขอฝากช่องทางประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram หรือว่าเว็บไซต์ เอ วี เซ็นเตอร์ ช็อป ดอท คอม นะคะ อยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ดาวก็ขอตัวลาไปก่อนไปละค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันนะ บ๊ายบาย